สวัสดีครับมื้อนี้เสาร์วันที่ 17 มกราคม 2565 ครับผมนครตะลอนวัวนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ตลาดนัดโคกระบืออำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเด้อ มื้อนี้งัวกันหลายๆครับเต็มสนามเต็มห้องไม้นี่คือเก่าครับเดี๋ยวผมพาพี่น้องย่างเบิ้งครับเด้อเอาติดตามแล้วเบิ้งครับ <laughs> ของท่านบ่ หาซื้องัวบ่ ต่อรองกันอยู่บ่ครับ ต่อรองกันอยู่บ่ครับบ่
ยังครับเพราะว่าผมก็ถามราคาเพิ่นมาพ่อเพิ่นอยาก สอง
โอ้
งาม
มาลงเวทมาลงยูทูบด้วยเนี่ย งามเหนียว เปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
120,000
120,000เนาะ ลูกเพิ่นเนี่ย ตัวผู้หรือตัวเมียครับ
ตัวเมีย
โอ้ลูกตัวเมียอย่างดีเด้อเปิดไว้ที่ 120,000นะครับนี่เป็นลูกตัวเมียนะครับ ลูกผู้ใดครับ
ลูก KF31
โอ้ KF31 นะครับเด้อเป็นลูกตัวเมียนะครับลูกสาวเพิ่น KF31
ตัวในท้อง
โอ้
ครับแล้ว
ครับ KF31 เนาะ
อีก3 มื้อ
เป็น
ฮอดรอบ
ลูกตัวเท่าไหร่เพิ่นครับนี่
ลูกแรกเลยนี่
โอ้เป็นลูกแรกบ่
ครับ
ลูกสาว KF31 นี่เป็นลูกแรกเนาะ
ครับ
นะครับสูงประมาณจักเมตร 10นี่แหละเนาะ
แม่น
ลูกสาวเพิ่น แม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ครับแม่ใหญ่เลยนี่
150 บวก
150บวกเลยครับแม่เพิ่นเด้อ นะครับเป็นแม่ที่โค้งสร้างใหญ่นะครับลำตัวยาวๆครับ เนื้อหนังดีๆนี่ครับ สูง150บวกเนาะ เพิ่นได้ลูกแรกเนาะครับเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ผสมแล้วเนาะตัวที่สองเนาะ
ผสม สติงเล่
โอ้ผสมสติงเล่นะครับเบิ้งบั้นท้ายเพิ่น
อีก 3 มื้อพันรอบครับ
โอ้ในท้องเพิ่นนี่สติงเล่เนาะ
ครับ
สติงเล่ อีก3 มื้อผ่านรอบเนาะ
แม่น
เอาในท้องเพิ่นนี่บ่ว่างได้ครับเด้อเป็นท้องที่สองเพิ่นผสมสติงเล่มาอีก3 มื้อรอผ่านรอบครับ ไม่มีตำหนิเนาะพ่อเนาะ
บ่มีตำหนิ
แข้งขาเพิ่นเนาะ เต้านมเพิ่นก็สวยเนาะสีเต้าบ่มีตำหนิเนาะ
ที่ บ่
เอานี่ครับเบิ่งแข้งขาเบิ่งลึงเบิ่งหยังหมดเลยครับอ่างท้องเนื้อหนังเพิ่นดีดีครับเอา
100 โลส่งฟรี
100 โลส่งฟรี
ครับ
100 โลส่งฟรีถ้าเกิน100 โลนี่คิดตามระยะทาง
แม่นครับ
เอานี่ครับดูกสวงเพิ่นนะครับเบิ่งเอานี่ไม่มีตำหนิ สวยๆครับนี่แม่ลูกครับ อันนี้เป็นลูกสาวแรกเพิ่นเด้อครับเด้อ
เป็นลูก KF31 เนาะครับเนาะ
เรียบ31
โอ้นี่ครับติดแสงแดด ลูกสาวเพิ่น KF31 เป็นลูกแรก แล้วก็อยู่ในท้องเพิ่นน่ะคือ สติงเล่
ลูกพ่แยกหรอกครับ
โอ้ยังไม่แยก ยังบ่แยกเนาะไปน้ำกันเลยเนาะ
ไปน้ำกันเลย
ยังบ่แยกเนาะ
บ่ทันเศร้านม
บ่ทันเศร้านมอยู่ บ่มีตำหนิเอาสวยๆ100 กิโลนี่ส่งฟรีแต่เกิน100
ครับ
กิโลนี่คือคิดตามระยะทางเนาะ
ครับ
เบอร์โทรเลยครับบัดนี้
061
061
075
075
0409
0409กุดชุ่มเนาะครับเนาะ
เนี่ยครับผม
โอ้งวดจากอำเภอกุดชุ่มจังหวัดยโสธรครับเอาเบิ่งบันท้ายแม่ลูกใส่กันนี่ อันนี้เป็นบันท้ายของ KF31 นะครับเด้อ เอานี่ลูกสาวเพิ่นผู้แรกอันนี้ของแม่นะครับเนี่ย กกหางใหญ่ๆล่ะแผ่นหลังเบิ่งเอาครับนี่ใหญ่ๆหนาๆเลย เอา120,000เนาะ
ครับผม
120,000นะครับราคา เอาขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม
ครับผม แม่นบ่นี่
พี่ผมนี่
บ่ เอาแม่ใดก่อน
เอาแม่นี่ก่อน
เอาแม่นี่ก่อนนี่เนาะ แม่ลูกแรกเนาะนี่เนาะ
ลูกแรกครับ
โอ้เป็นแม่
เออแม่อ้วนวงมาเบิดละนี่
โอ้ <laughs> เอาแม่อ้วนเด้อนี่เด้อ
จ้าแม่อ้วน
นี่ครับ เฝ้างัวเพิ่นเอามาหลายตัวมื้อนี่
มันนี่มันเอามาเป็นเจ็ดโต
โอ้7 ตัว
ขายแล้วสาม
โอ้ไปแล้ว3เนาะ
จ้า
แม่อ้วน
โคมสองโคม นี่แม่มัน
แม่มัน เดี๋ยวผมจะถ่ายให้หมดแม่อ้วนสิมาเป็นครอบครัวได้เนาะ
ทีมเลย
<laughs> ครอบครัวแม่อ้วน
ทีมงานลูกสาว
ทีมงานลูกสาว
ลูกสาวคนสวยแม่พลหลวง
เอา
หัวลูกแรกครับ
เป็นวัวลูกแรก งัวลูกแรกนะครับโอ้สีดีเนาะลูกเพิ่นเนาะ
นี่ดีครับลูกหัวแม่สาวครับลูกแรก
เปิดไว้เท่าใดครับแม่ลูกคมนี่
58ครับ
58,000ได้ครับเด้อ
หัวลูกแรกครับ
58,000 58,000ต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้ ครับผมหัวลูกแรกครับ
ไอ เป็นลูกแรกเพิ่นเนาะเป็นตัวผู้บ่ครับนี่บ่
เป็นตัวผู้ครับผม
เป็นลูกโค้งตัวบ่ครับบ่
ผมโตครับนี่ผม
คือสีดีแท้เนาะ
สีมันดีแม่มันทรงลูกครับ
โอ้สีแดงดีดีครับนี่เอา
แม่มันทรง
แดงเม็ดบักขามเลยนี่ครับเป็นตัวผู้ นะครับสูง
ผมโตมาครับเนี่ย
โค้มโตมาสูง
แต่เชิงหลอดจริงน้ำอยู่ดอกคือ
ลูกนี่สูงประมาณจัก110นี่แหละเนาะ
แม่
110นี่เอาติดแสงแดด งามๆแม่เพิ่นสูงเท่าไหร่เนาะ
โอ้140บวก
140บวกเนาะแม่เพิ่นเนาะ
ครับ
แม่เพิ่น
หัวลูกแรกติดบดมีบดครบเครื่องครับ
เดี๋ยวนี้ท้องเพิ่นว่างเนาะ
ว่างๆครับหัวลูกแรกครับ
ท้องยังว่างอยู่เนาะ เป็นลูกแรกท้องว่างนะครับ
ไปทับเอา
เอาเบิ้งบันท้ายเพิ่นครับนี่
เงาหางไง
เอาหางใหญ่ๆนี่ละหางยาวๆหุ่นลากดินเด้อครับเด้อหางเพิ่น นะครับ งัว
ครบเครื่องครับบด
โบดงัวลูกแรกยังสดอยู่เด้อครับนี่เด้อ
สดๆเลยจับได้บายได้ครับหูครับ
จับได้ใบได้เชื่องๆนะครับ
เครื่องของหัวลูกแรกเขาก็ซ้ำนี่ละ
อันนั้นลูกสาวแม่อ้วนกำลังจับใบอยู่
นะครับ
เขาก็ซ้ำนี่แหละครับนี่เขานี่
โอ้เขาซ้ำนี่เนาะ
ครับหัวลูกแรกครับ
เอาเป็นลูกแรกนะครับเชื่องเชื่องครับ เชื่อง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 นาเลี้ยงไม่มีตำหนิ
ผมว่ามัน 150 หรอเว้ยมัน
แข้งขาบ่มีตำหนิ
รับประกัน
140หรอ
ความสูงเพิ่นบ่
ผมสูง167นี่
เอา150เนาะความสูงเนาะ
ความสูงกว่าผมนะเทียบสูงกว่าผม
นี่ลูกเพิ่นเชื่องเชื่องมาดมกล้องผมแล้วนี่โอ้ยน่ารักแท้เนาะนี่เนาะ
โบ้ลักโบ้
เชื่องเชื่องครับ
นี่ เพิ่นซื้อหยังก่อนนี่
บักโบ้ครับ
แลมโบ้บ่
แลมโบ้แลมโบ้ลูกแรมเป้า
สีมันแดงดีเนาะ
เออ
โค้มตัวมาแต่ว่าสีมันแดงดี
แลมโบ้ลูกแมวแมว
<laughs> มายองหมาเดือดเตือนเหมือน
เอา ไม่มีตำหนิเนาะครับเนาะ
ครับเชื่องครับเชื่องไม่มีตำหนิครับรับประกันทุกอย่าง
ไม่มีตำหนิรับประกันทุกอย่างรับประกันตำหนิ
ลูกกับเชื่องครับแม่กับเชื่อง
มีตำหนินี่
อันนี้ครบตัวผสมหลอดสิงามกว่านี้อยู่
นะครับ คันมีตำหนิน้องเพิ่นสิคืนได้นี่
คืนครับคืนครับ
เคยได้ยินน้องเพิ่นรับประกันอยู่
รับประกันทุกอย่างครับ
เปิดไว้เท่าไหร่ก็ เปิดไว้เท่าไหร่ก็
58ครับ
58ได้ครับเด้อ
ทีมยัง
แม่ลูกนี่58ตัวใดอีกครับบัดนี้
บ่แม่นว่าไปมันบ่แย่
เอาสนใจเลยครับเด้อ58นี่แม่ลูกนี่ ลูกตัวผู้สวยๆ
เดี๋ยวจะขายว่าตอนนั้น
อันนี้ก็แม่ลูกเนาะ แต่ว่าเป็นลูกตัวเมียเนาะตัวนี้เนาะ
ลูกตัวเมียครับลูกแรก
โอ้ลูกแรกลูกตัวเมียอย่างดีเลยครับเด้อเปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
เอ้เป็นเปิด68ครับ
68,000เด้อครับเด้อ
แม่นมันท้องได้2 เดือนแล้วครับ
โอ้
ลูกแม่จ้าลูกแม่
เป็นลูกตัวเมียโค้มตัวมาเนาะตัวเมียนี่
ครับ
<laughs> ลูกเพิ่นประมาณจัก115นี่เนาะ เอาสูง115เป็นตัวเมียนะครับเด้อเป็นลูกแรกของเพิ่นเด้อครับนี่ เอาสวยๆเลยครับสูงๆนี่ยังน้อยอยู่ เอาไข่มันใหญ่มากนี่สูงเลยเจือนเทินเลยนี่ ลำตัวยาวๆละแม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ครับ
104ประมาณ140ครับ
ประมาณ140นะครับแม่เพิ่นเนาะ ได้ลูกแรกเนาะ
ลูกแรกครับผม
เดี๋ยวนี้ท้องเพิ่นผสมมาแล้ว
ท้องได้2 เดือนแล้วครับ
2 เดือนแล้ว
ผมนี่ CY มาครับ
ผสม CY
ครับผม
096บ่ครับ
ครับ096 CY 096ครับ
โอ้ CY 096ในท้องเพิ่น
ลูกมันตัวนั้นโค้มตัวมา
CY นี่ได้ท้องเพิ่นจักเดือนละ
2ครับ 2
2 เดือนแล้ว
ครับผม หัวลูกแรกครับ
2 รอบกว่าๆแล้วเนาะ
ครับเขาก็ซ้ำนี่ละสุดแล้ว
เอา
จับเชื่องเชื่องจับได้ไปได้
สีเพิ่นดีเนาะสีข้าวเปลือกอ่ะ
สีดีครับ สีดีเด้
สีดิน
หัวลูกแรกครับ
ผิวหนังนะผิวหนังดีเลย
หัวสดๆอยู่ครับหัวสาวๆเบิ่งนมครับใส่นมให้เพิ่นเบิ่งเนี่ย
เอา
นมงามให้
อ๋อนี่สดๆเป็นงัวสาวอยู่เด้อครับเด้อเพิ่งลูกแรก
สดๆเลยครับหัวสาวลูกแรก
แข้งขากับว่ามีตำหนิหรอกครับนี่
ท้องได้2 เดือนผสมCY
ท้องเลย2 เดือน CY 096
ครับ
ลำตัวเพิ่นกันยาวๆนี่แหละครับเนื้อหนังเพิ่นแน่นๆนี่แหละเอา นี่ครับ
เชื่องครับเชื่องจับได้ไปได้
เชื่อง จับได้บายได้
เบอร์โทรกัน093จ้ะ
เชื่องครับวัว
เชื่องเชื่อง
ตัดแค่พอซื้อเลยเพียงก่อนหัวงามมันมาซื้อหัวแค่
แม่อ้วนงัวงาม โคมนี่เปิดไว้เท่าไหร่ก่อนครับ
68ที่กันครับ
68,000 68,000นี่
อันนั้น58
บ่แยกคือเก่าเนาะ
แยกก็ได้ครับไม่ได้แยกครับเพราะมันแยกได้แล้ว
เอาแยก โอ้แยกได้แล้วแยกนี่
มันแยกได้แล้วครับเพราะว่าแม่มันแล้ว
ลูกเท่าไหร่ ถ้าแยกลูกเท่าไหร่ครับ
จังคุยกันหลังไหมครับ
โอ้จังคุยกันหลังไม่เนาะถ้าแยกเนาะ ไปส่งให้บ่
ฮะ
ไปส่งให้บ่
ไปอยู่ที่ว่าไก่หรือไม่ไก่ครับพื้นที่
เออใกล้ไก่เนาะ
ตามปริมาณ
คุยกันได้เนาะ
คุยกันได้ครับคุยกัน
จ้า
เอาคุยกันได้เอาโคมนี่68,000ได้ครับเด้อ เอาพี่น้องสนใจเบอร์แม่อ้วนอยู่ใต้คลิปยังอีกบ่
เวลาครับมาตอนนี้
เหมือนแล้วบ่ครับ
เอ้ยยังมีม้าตัวนึงอยู่
โอ้
ยังแม่ม้าอีกตัวหนึ่งครับ
ยังอีกตัวหนึ่งเนาะ
น่าอยู่นั่น
โอ้เพิ่นเบิ่งอยู่
เป็นมาสองเที่ย สามเที่ย
แล้วนี่ ท่านได้ไปอยู่แถวนี้
ไปหรอบอกโค้งเพิ่น
เอาเบอร์โทร
093จ้ะ
นี่ครับลูกสาวใหญ่อ้วนอันนี้เป็นลูกเขยเนาะเว้าได้เนาะ นะครับอันนี้
093
093
137
137
3837จ้ะ
3837เนาะ
จ้ะ
เออ
แม่อ้วนงัวงาม
แม่อ้วนงัวงาม แม่เป้าอยู่พุ่น อันนี้แม่หยังก่อน
แม่จ๋า
แม่จ๋าใสครับ ใส่งัวแม่จ๋า
ตัวนี้ท่านได้ล้มดอกคุณนะ
เอาลงแล้วเอาขึ้นมาเลย
ลุกละลุกลุกลุก
เออแม่จ๋างัวงามแม่สาวบ่ครับนี่บ่
อัน
ได้ลูก
ลูกในท้อง3 เดือน
โอ้เป็นแม่สาวท้องแรกเนาะ
ท้องสองท้องสอง
โอ้ท้องสองแล้วบ่
จ้าท้องสอง
เอาได้ลูกตัวหนึ่งแล้วละครับตอนนี้ในท้องเพิ่นเป็นตัวที่สอง นะครับเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
45จ้ะ
เปิดไว้ที่45,000นะครับ เพิ่นได้ลูกตัวหนึ่งแล้วเด้อครับเด้อแยกไปแล้วบัดนี้ในท้องเพิ่นเป็นตัวที่สอง ผสมโค้มโตมากบ่ครับบ่จักเดือนแล้วครับ
ได้3 เดือน
3 เดือนแล้วเนาะ3 เดือนแล้วโค้มโตมาเพิ่นสูงเท่าไหร่เนาะครับนี่135เนาะ บั้นท้ายเพิ่นใหญ่ๆนั่นหนาเนาะ
จ้า
นะครับ
แข้งขาใหญ่
หางใหญ่ๆเปียๆนี่แหละเอาหางยาวๆลากดินพุ่นละหางเพิ่นเนาะ แข้งขาบ่มีตำหนิเนาะ
บ่มีตำหนิหยัง
ขาเพิ่นใหญ่ดีครับไม่มีตำหนิ เครื่องดำๆนี่ละสีติดแสงแดดแดงๆนี่ละ
ใจไว
เออแดงๆงัวลูกสองนี่ยังสดๆอยู่นะครับเด้อนี่ นะครับสดๆอยู่นี่เอา ลำตัวยาวๆสดๆนะครับ เชื่องเชื่องครับบ่มีตำหนิเด้อแข้งขาเพิ่นน่ะ นี่ครับหน้าตาเชื่องเชื่องหน้าเลี่ยมครับนี่ครับ เอาพี่น้องสนใจก็ โทรมานะครับ เปิดไว้เท่าไรก็แม่
45จ้า
45,000นะครับ45,000เอาทายติดแสงแดดสวยๆเบิ้ง45,000เบอร์โทรได้ไหมจ๊ะ
061
061
436
436
8156จ้า
8156นะครับ
แม่จ๋าน้ำมนต์
แม่จ๋านามน ขอบคุณหลายๆด้วยครับ <laughs> ว่าแม่สาวนี่เนาะ
แม่สาว
แม่สาวสวยๆนี่ เปิดไว้เท่าไรครับนี่
เปิดให้ที่มันหาคุยกันได้ครับ
โอ้ 45,000ต่อรองได้เนาะครับเนาะ เป็นแม่สาวเด้อครับเด้อยังสดๆซิ่งๆอยู่นี่ เอาสวยๆนี่ครับลำตัวมันก็ยาวๆแหละอายุมันยังหน่อยอยู่ถ้าใหญ่ขึ้นมากกว่านี้ก็คือที่สูง ใหญ่ยาวกว่านี้เนาะ นี่ครับเบิ้งสวงเบิ้งเนื้อหนังเพิ่นเด้อเดี๋ยวผมถ่ายบรรทายให้เบิ้งครับแม่สาวน้อยนะครับเด้อ
ครับประกันตั้งนี้ประกันทบถอน
รับประกันตอนนี้รับประกันทกถอนโอ้หางเพิ่นไหมครับเป๋ๆใหญ่ๆนี่ละ รับประกันตอนนี้รับประกันทกถอนครับบันท้ายกลมๆม่นๆ เพิ่นยังน้อยอยู่ครับแต่มันใหญ่กว่านี้มากก็สิแห้งสิสวยขึ้นอีกเนาะ โอ้ <laughs> นี่ครับเนื้อหนังเพิ่นแน่นๆครับเนื้อหนังหนาๆแน่นๆนี่ละ อ่างท้องเพิ่นใหญ่ๆอยู่ครับแต่ใหญ่มากเป็นแม่ที่ใหญ่ได้นี่ แต่ว่าเพิ่นยังน้อยอยู่เลยเนาะ
อ้างดีอ้างดี
อ่างดีบ่มีตำหนิเนาะเบิ่งเล็บเพิ่นสวยๆเด้อน่ะ เล็บแข้งขาเพิ่นเอาบ่มีตำหนิเด้อครับสวยๆ นะครับเดี๋ยวผมถ่ายทั้งหน้าให้เพิ่นเบิ่งโอ้หน่อยก่อน นี่ครับนี่ครับ หน้าตาเพิ่นก็ เชื่องๆนี่แหละครับสวยๆนี่ละ นี่ครับเอาหน้าเลี้ยงหน้าเลี้ยงเปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
45,000
45,000เนาะครับ คุยกันได้ไปส่งพร้อม ไปส่ง
ไปส่งพร้อม ไปส่งพร้อม
ไปส่งพร้อม
ครับคุยกันจังหากเราเรื่องนั้น
เอาจังคุยกันเนาะเบอร์โทรเลยครับเบอร์โทรเลย
เบอร์โทร089ครับ
089
089 8 053ครับ
053
854
8540
ต่อเลยครับ
งัวจากไสเนาะครับ
จาก อำเภอโพนทอง
โอ้อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ครับ
อำเภอโพนทอง
ตำบลโคกม่วงบ้านเกิด
เอาครับเอาสดๆจริงๆเด้อจากได้แม่สาวเด้อครับเด้อ เอาราคาพ่อฟังเอาโทรมาเบอร์ใต้คลิปครับ เบอร์ใต้คลิปขอบคุณหลายๆเด้อ แม่หำได้บ่งัวมื้อนี่
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่พ่อนี่แม่ลูกเขาให้ผมบัดชุดเดียวดี เขาให้ผม68,500
โอ้
ว่าลูกแรกไหมพ่อนี่
งัวลูกแรกบ่
ครับ
เปิดไว้เท่าไหร่ก็
ผมว่าเดียว72,000
72,000นะครับเด้อ
เขาให้ผม68,500
ลูกตัวเมียบ่ครับ
ครับลูกตัวแม่ลูกเพิ่งเกิด
โอ้ลูก
ว่าลูกแรกไหมพ่อ
ลูกแรกเนาะ
ครับผม
เป็นงัวลูกแรกเนาะ
ครับว่าลูกแรก
72,500เปิดไว้เนาะ
500ผมว่าเดียว
ขึ้นใหญ่แต่สูงเท่าไหร่พ่อ
มันสูงเติบได้พ่อเพิ่งกันหนาวผมว่าเขาได้วัดเต็ม
150พุ่นยอด150 150ได้แล้ว150ได้ครับแม่นี่
150
150เป็นโครงสร้างที่ใหญ่ครับ
ว่าลูกแรก
เป็นงัวลูกแรกแต่ว่าแม่นี่โครงสร้างใหญ่ครับเป็นงัวที่มีโครงสร้างที่ใหญ่ นะครับลำตัวยาวๆอ่างท้องใหญ่ๆแหละครับเอาดู
72,000
สูกสวงบ่มีปัญหาบ่มีตำหนิเนาะครับเนาะ
พ่อผมมีประกันไง
เอาลูกกินนมอยู่ รับประกันให้แข้งขาไม่มีตำหนิ นี่ครับหน้าตาเพิ่น เชื่องเชื่องครับ งัวเชื่องเชื่องท้องเพิ่นว่างบ่ครับเนี่ย
ท้องว่างพ่อลูกมันเราก็ได้เดี้ยน
โอ ท้องว่างลูกยังได้เดือนเศษๆเป็นลูกแรกเพิ่นเนาะ
ครับลูกแรกว่าลูกแรก
เอาเป็นงัวลูกแรก นี่เบิ้งบันท้ายเพิ่นครับนี่
แต่ว่าเขาให้ผมย้อน7ให้ 8,500 ผมขายบ่ได้
โอ้นะครับครับครับ
มันซื้อมาเกินละหัวหน้าครับผม
ลูกสาวเด้อครับเด้อ ลูกสาวเด้อนี่เด้อ
ครับครับ
หางเพิ่นยาวๆนี่เอา
งัวไทยบ้านซ้ำท่านเฮ็ดจังได้เด้อครับมื้อนี้
งัวไทยบ้านงัวบ้านๆเฮานี่บ่
ครับงัวอยู่แถวนี่ล่ะซื้อแต่ว่า
โอ้เลี้ยงง่ายๆนี่ครับเนาะ
งัวน้องสาวว่าขายไปส่งธ.ก.ส.
โอ้ขายไปส่ง
เอางัวเขามาฝากอ้าย
ส่งธ.ก.ส.
ครับเอาไปขายส่งธ.ก.ส.อ้ายเอ้ยข่อยเป็นหนี้ธ.ก.ส.บ่เคยเป็นหนี้ยักเทียว่าท่าน
72,000เนาะเปิดไว้เนาะแม่ลูกเนาะ
ครับเปิดไว้ 72ครับผม
ตัวนี้แม่นบ่ครับนี่
ตัวนั้นก็แม่นตัวนั้นว่าเดี๋ยว43,500
เอา โอ้
ตัวนี้ขายลูกออกไปนะครับนี่
แยกลูกไปแล้ว
ครับขายลูกออกไป 20,500
เปิดไว้ที่43,500เนาะ
ครับ
เปิดไว้ที่43,500
เอาขายเลยถ้าเขาก็ได้ยากดอกเท่าใดก็ได้
อันนี้145ขึ้นเนาะ
ครับ
สูง145ขึ้นได้ครับนี่ เพิ่นได้ลูกมาจากโตก็แยกไปเมื่อเช้านี่บ่
เมื่อลูกสองตัวแล้วครับแม่นี่
โอ้เมื่อลูกสองตัวแล้วแยกลูกไปหมดแล้ว
ครับ ครับ
เดี๋ยวนี้ท้องเพิ่นยังว่างเนาะครับเนาะ
ครับท้องว่าง
เอาท้องว่างนะครับนี่เพิ่นแยกลูกไปเมื่อเช้านี่เนาะ
ครับครับขายลูก
โอ้นี่ครับเพิ่นกำลังหาลูกเพิ่นอยู่ นะครับนี่แหละครับลำตัวเพิ่นกะ
แต่ว่าแม่นี่เขาเจ้าให้41,500ขายว่าได้มันบ่ทันขึ้นเด้
อันนี้เบิ่ งลำตัวเพิ่นนะครับเด้อนี่เด้อ
ครับ
อ๋อนี่ครับลำตัว ยาวๆนะครับ เนื้อหนังแน่นๆนี่ละ นะครับเบิ่งบันท้ายเพิ่นจักหน่อยครับบันท้ายเพิ่น นี่กกหางใหญ่ๆเป๊ๆเครื่องดำๆหางยาวๆ แข้งขาบ่มีตำหนิครับ
ครับหัวใหญ่หำมือเก่าหั่นล่ะเท่าใดก็นี่ก็ได้
ไม่มีตำหนิเอาเบิ่งลำตัวเพิ่นยาวๆดูกสวงไม่มีตำหนินะครับซี่โครงดี เอานี่ครับแข้งขาเชื่องๆครับเชื่องๆได้ลูกมาแล้วสองตัวนะครับเด้อเดี๋ยวนี้ท้องว่างแต่พี่น้องนำไปกับผสมกันเป็นตัวที่สามนะครับเด้อ เอาเปิดไว้ที่
43,500
43,500เนาะครับเนาะ
ครับ
สองคมนี่เบอร์โทร
เบอร์โทร 081
ก็ 081
799
799
8065
8065
ครับผม
นะครับจากน้ำมนต์นะครับเนาะ
ครับครับอำเภอนามน
ขอบคุณหลายนะครับเด้อ
ครับ
ขอบคุณหลายๆโอ้ย เอาน่าสนใจน่าสนใจครับ เบอร์ใต้คลิปครับเบอร์ใต้คลิปนี่ครับเอาเบอร์ใต้คลิปด้วยครับเด้อ
ครับครับ
นะครับโคมหนึ่งกับแม่หนึ่งนี่ละ เอาจากน้ำมนต์
พ่อแม่นี่ขายลูกออกไปแล้วขายลูกมัน19,700
โอ้ครับครับ ครับครับ
ลูกแม่ลูกงามงาม
ครับผม
เราล่ะพ่อเอ้ยเขาแบบนี่กันครับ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 
ขอบคุณหลายๆครับ
ได้ย้อนคือเก่าหั่นล่ะพ่อ
อ๋อนี่ครับนี่คือคุณพ่อกานะครับจากอำเภอกุชุ่ม
แม่น
บ้าน
คำบักน้ำ
คำพักหนาม อำเภอกุชุ่มจังหวัดยโสธรนะครับเด้อเจ้าของง่วงงามเนี่ยของยโสเหรอครับนี่
แม่นแท้ <laughs> ตัวจริงเสียงจริง
ครับเอาแม่นี่บ่ครับนี่
นี่ แม่นี่
ป๊อดกกหางไหม
60,000ตัวนี้60,000
คือสวยเลยเนาะหางเพิ่นแม่ ปักใหญ่เลยเนาะหางใหญ่ๆใหญ่เปิดไว้ 60,000เนาะ
บ่ได้เสื่องในตัวนี้ขายลูกมัน ขายลูกมันไป
โอ้เปิด60,000เพิ่นได้ลูกจักตัวแล้วครับนี่
สอง
ได้สองเนาะ เดี๋ยวนี้ท้องเพิ่นว่างเนาะ ท้องว่างเนาะ
ว่าง
คันผสมกันเป็นตัวที่สามเนาะพ่อเนาะ
แม่น
โอ้สูง
60อยู่ดอก
160เนาะ
60ตัวอยู่แล้ว
160ไงนี่ครับพ่อใหญ่กา สูงนี่เกือบท่วมหัวเพิ่นหมดได้นี่160ขึ้นนะครับเด้อ
160อยู่ดอก
เป็นงัวที่มีโครงสร้างใหญ่ดีครับแล้วก็สวยโครงสร้างเพิ่นเด้อ
ถอยได้บ่คุณ
ใหญ่ๆนั่นหนานะครับนี่
ไปแม่
นะครับใหญ่ๆนั่นหนา นะครับลำโตยาวๆใหญ่ๆนั่นหนาอ่างท้องลึกๆนะครับ ยืนเชิดๆตรงๆเป็นงัว ที่โครงสร้างดีพอสมควรครับ นะครับเบื้องขาเพิ่นนะครับบ่มีตำหนิ นะครับ เต้านม ซีเต้าดีๆเนี่ยเอา นี่ครับหน้าตาเพิ่นก็สวยๆหูยาวๆนี่ละ เอา นะครับแข้งขาบ่มีตำหนิครับนี่ เอาเบิ้งหู ยาวๆนี่ครับเอา ไม่มีตำหนินะครับ
บ่มีตำหนิดอก เท่าไหร่ครับนี่
โอ้ยนี่ครับ
60,000 บ่มี ประกันเลยคันเสื่องบ่ติดเก่าคืนงัวตัว
<laughs>
เสื่องบ่ติดเก่าคืนมันนานเนี่ยเสื่องเราบ่ขาย
ลูก หันแม่นผสมเป็นลูกตัวเท่าไหร่ก็
เดี๋ยวนี้มันได้ลูกตัวที่แรกเลย
โอ้ลูกแรก
ตัวที่สองครับธรรมดาเป็นงัวหลวงของงัว
เป็นแม่นผสมเป็นตัวที่สองเนาะ
ตัวที่สองเลย แต่ว่ามันธรรมดาเป็นงัวหลวงเลย
อ๋อ
งัวไทยบ้านมัน
ใหญ่เนาะ
นี่
เปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับนี่
60,000
60,000เนาะ เบอร์โทรเบอร์เก่าเนาะครับเนาะ
เบอร์เก่า
บ่เปลี่ยนจักเทื่อ
บ่เปลี่ยนบ่ได้
<laughs> เปลี่ยนบ่ได้ เอาเบอร์โทรผมลงไปใต้คลิปด้วยครับเด้อของพ่อใหญ่กานี่ละ
นั่นเด้อตัวหนึงเด้อ ยังตัวนี้ของว่า
โอ้ยหางยาวๆ เครื่องดำๆนี่ละ เอา ได้ลูกมาตัวหนึ่งนะครับเด้อคันแม่นผสมก็เป็นตัวที่สองต่อไป เอา
ว่าซื้ออยู่บ้านก่อนเลย
เป็นงัวบ้านเนาะ ซื้อมาจากไทยบ้านเนาะ
แต่ว่างัวหลวงเขาว่า
บ่แม่นงัวฟาร์ม ใส่ตัวใดครับ
แม่นก่อน
นี่หรือพุ่น
อันนี้ขายแล้ว
แม่นี่ สวยคือกันเนาะแม่นี่เนาะ เพิ่นได้ลูกจักตัวแล้วครับนี่
แม่สาว
แม่สาวบ่ท่านในท้องเที่ยวอยู่บ่เนี่ย
บ่
เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
41,000
41,000เป็นแม่สาวเด้อครับเด้อยังบ่ท้องจักเทื่อเด้อครับเด้อ แต่ว่าพร้อมจะผสมนะครับเด้อ นะครับเป็นแม่สาวที่พร้อมจะผสมครับนี่ จะพร้อมจะผสมนี่ครับนี่ นะครับเบิ้งบั้นท้ายเพิ่นนี่แหละครับสวยๆนี่ครับเป็นแม่สาวครับ นะเป็นแม่สาวยังบ่ท้องจักเทื่อแต่ว่าเพิ่นพร้อมที่ผสมเด้อครับเด้อ นี่ครับลำตัวเพิ่นยาวๆนี่ละเนื้อหนังหนาๆแน่นๆนี่ละ นะครับเชื่องๆนะครับ เอานี่หน้าตาเชื่องๆอ๋อ นี่ครับนี่หน้าตาเชื่องๆนะครับนี่ แข้งขาเพิ่นบ่มีตำหนิเด้อครับเด้อ เอาพร้อมจะผสม เอานี่ครับนี่ เอาพี่น้องสนใจแม่สาวเด้อครับเด้อเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเด้อครับเด้อ ของพ่อใหญ่กาจากอำเภอกุดซุ่มนี่แหละบ้านคำพักหนาม เอาผมจะลงไว้ใต้คลิปให้เด้อครับเด้อ นี่ครับ เอา แม่สาวแม่สาว โอ้แม่น่ะเนาะแสนกว่า ก็เดี๋ยวเอาอยู่เด้อ
ตัวนี้
สองตัว
โคม
สอง
120,000บอกเพิ่นว่า
ประมาณ สิลงไปใต้คลิปแล้ว
ว่า
ไม่ยากเบอร์โทรไม่ยากเลย
มีแล้ว
แม่สาวของไผแดงๆนี่ ฮะ <laughs> อัน ไหนอันนี้บ่แม่นบ่ยายกานี่ บ่แม่นบ่ ตัวใด โอ้เปิดไว้37เนาะ
37ตัวนี้ 37
แม่สาวคือกันบ่
หมดแล้วขายลูกมันแล้วมือ
ตัวนี้น่ะเพิ่นได้ลูกมาตัวหนึงบ่
ขายลูกมันมือหนึ่ง
โอ้เปิดไว้ที่37,000ได้ครับเด้อ37,000ได้ลูกแล้วตัวหนึงครับเพิ่นแยกไปแล้ว เดี๋ยวนี้ท้องว่างเนาะ ท้องว่างนะครับสูงประมาณสัก140นี่แหละครับนี่ เอา140นะครับ เป็นงัวลูกแรกครับเพิ่นแยกไปแล้วนะครับลูกเพิ่นแยกมันเศร้านี่ นะครับบาดนี้ก็ไปผสมก็เป็นท้องที่สองเชื่องเชื่องนี่ครับเอา เป็นงัวเชื่องเชื่องนะครับแข้งขาบ่มีตำหนินะครับเด้อ นะครับไม่มีตำหนิแข้งขาเพิ่น เอาลำตัวเพิ่นก็สวยอยู่ครับเอานั่นหนา แน่นๆนี่เชื่องเชื่องครับดมกล้องผมอยู่นี่ละ เอานี่ครับ เอาเบิ้งนะครับพี่น้องอยากได้ แม่ ลูกแรกแยกไปแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ท้องว่างเอา พี่น้องอยากได้เขาคอกเลี้ยงเอาไปผสมเอาครับเป็นตัวที่สอง นะครับ เปิดไว้ที่ 37,000นะครับ เอาโทรมานะครับเบอร์อยู่ใต้คลิปนะครับ ผมจะลงไว้เบอร์ใต้คลิปนะครับของพ่อใหญ่กา บ้านคำพักน้ำอำเภอกุชุ่ม จังหวัดยโสธรนี่ละ 37,000ได้เนาะโอ้ 37,000เอา นี่ครับ 37,000เบอร์ใต้คลิปด้วยครับเด้อ มีอีกบ่ มีอีกบ่ หมดแล้ว ฮะ
ขอถ่ายรูปนั่ง ถ่ายเป็นคนมา
แม่สาวเนาะ
ครับผม
แม่สาว แม่สาวหน่อยเลยเปิดไว้เท่าไหร่ล่ะนี่
28,000ครับ
28,000ราคาบ่
ต่อได้ครับ
ราคาบ่ต่อรองได้อีก
แม่นครับ
โอ้ยแม่สาวหน่อยยังหน่อยอยู่ครับเนี่ย
ครับ
แม่ยังหน่อยอยู่บ่มีตำหนิเนาะล่ะเนาะ
ผมมีตำนี้ครับ
ไม่มีตำหนินะครับ บ่มีตำหนิ เอาเปิดไว้ 28,000ราคาบ่แม่สาวน้อยหน้าตานี่นะครับเชื่องนี่ละ
โอ้โห
โหแต่ว่าตื่นกล้องผมซื้อครับ
หูอยู่จับบ่ายได้
จับใบได้เอาน้องเพิ่นจับใบได้ละ นะครับนี่ครับเนื้อหนังเพิ่นหันใหญ่มากกะทิ
ครับดีละไปหนังคว้านะครับ
หนา เบิ่งหนังคอ เอาเบิ่ง
เรื่องก็มีอยู่ครับเรื่องบุญน่ะยาวอยู่ครับบุญน่ะ
เรื่องเรื่อง
มีสุดอยู่ครับ
เอาครับนี่เอา 28,000เนาะล่ะเนาะ
แม่นครับ
เบอร์โทรเลยล่ะ
065
065
353
353
7606
7606
ครับนี่ครบนึง
จากโพนทองบ่
นะครับ
จากโพนทองบ่
กุชุ่มครับกุชุ่ม
โอ้กุซุ่มเนาะ คล้ายๆกับอยู่โพนทอง จูงไปจูงมานี่ผมท่านทายให้ไปนี่
ยังไทยเนี่ย
โอ้เปิดไว้เท่าใดนี่
เปิดไว้55
ป้าเนาะแม่ใหญ่เติบได้เนาะเป็นแม่สาวเนาะ
เป็นแม่สาว
ท่านได้ท้องจักเถื่ออยู่ได้เนาะ
เป็นแม่สาวอยู่
โอ้เป็นแม่สาวตื่นกล้องผมจักหน่อยครับ เป็นแม่สาวเด้อครับเด้อนี่แม่สาวพร้อมจะผสมเนาะ สูง145ได้ป่ะครับ
145
145บวกเด้อครับเด้อ เป็นแม่สาวพร้อมที่จะผสมนะครับ อ๋อนี่หน้าตาสีเพิ่นสวยๆครับนี่เอาตีแสงแดดสีสวยเลยนี่ ลำตัวยาวๆนะครับเราก็อ้างท้องดีๆซี่โครงบ่มีปัญหาสวยๆนะครับนี่เอาพี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับเด้อนี่ไม่มีตำหนินะพ่อเนาะ
ประกันเลย
รับประกันตำหนิเลยแข้งขาเพิ่นเนาะ ขาถกขาถอนบ่มีเนาะ
ครับบ่มี
นี่ครับเบิ่งบันท้ายเพิ่นครับนี่เอาหางเปียๆใหญ่ๆนี่ละเครื่องดำๆ หางยาวๆนี่แหละครับ หางยาวๆนะครับ นี่เพิ่นยืนนี่ครับสวยๆเอาเชิดๆนี่แหละครับลำตัวยาวเนาะ ลำตัวยาวๆไม่มีตำหนินะครับลึงเพิ่นก็ดีครับนะลึง เอานี่ครับ โครงสร้างดีเครื่องดำหางเงา เชื่องพร้อม เนาะ สดๆนะครับแม่สาวสดๆเลยนี่ สดๆจริงๆพร้อมจะผสม เปิดไว้เท่าไหร่ก็พ่อ
55,000
55,000เบอร์โทรเลยครับ
ครับ 061
061
218
218
0543
0543
ติดต่อเลยครับ
งัวจากไสเนาะครับนี่
จากกุดชุมครับ
อำเภอกุดชุมกุดชุมนี่งัวงามเนาะ กุดชุมนี่งัวงามงามครับนี่เอา แม่สาวด้วยครับเด้อนี่สดๆเลยครับนี่ เอาจากกุดชุมนะครับเบอร์โทร ผมที่ลงไว้ใต้คลิปด้วยครับเด้อ เอานี่โทรมาหาคุณพ่อเพิ่นเลย นะครับ
ได้ครับติดต่อได้
ติดต่อมาเลยไปส่งอยู่บ่ครับ
ไปส่งก็ได้
โอ้ไปส่งก็ได้ตกล
ไปส่งก็ได้ครับเรา คุยกันได้ครับครับ
งกันเนาะคุยกันได้เนาะ
ครับครับคุยกันได้
กันคุยกันได้ก็คือไปส่งให้เนาะ
แมนครับแมนแมน
โอ้ครับครับครับ
รับประกันแข้งขาเลย ถ้ามัน เป็นหัวสาว
งัวสาว
แถวสองคู่
แถวสองคู่
หัว3 ปี
งัว3 ปี
ครับครับ
พร้อมที่จะผสม
ครับ
เอาผมขอจบคลิปไว้ตรงนี้นะครับเด้อ ขอบคุณพี่น้องครับที่ติดตามรับชมนะครับจังใดก็ขอฝากกดติดตามนะครับกด กระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้น้ำนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป นะครับผมนครตะลอนทั่วก็ขอขอบคุณพี่น้อง นะครับทุกท่านเลยครับที่ เป็นกำลังใจให้ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ